คุณธนพรค่ะ ผมอายุ 22 ควรวางจิตอย่างไร เพื่อให้สภาวะการปฏิบัติก้าวหน้าก่อนอายุ 26 ครับ ควรมีเป้าหมายต้องได้ปฐมฌานไหมครับ เห็นว่าเวลานั้นเหลือน้อยมาก เกินกว่าจะมาขวนขวายตอน
ตั้งเป้าไว้แบบนั้นมันไม่ถูกหรอกนะว่าอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ตอนผมอายุใกล้ๆคุณผมก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกันว่าอายุเท่านั้นจะทำให้ได้ปฐมฌาน อายุเท่านั้นมีสิทธิ์ตายแล้วนะเนี่ยผมเคยนึกนะว่า ตัวเองนี่จะต้องตายอายุเท่านั้นเท่านี้แล้วปีนั้นอยู่ๆก็นึกอยากจะทำบุญปล่อยสัตว์ขึ้นมาซะเฉยๆอะไรเงี้ยนะ คือ เรื่องอายุเนี่ย กับเรื่องสัญชาตญาณภายในนะ บางที มันอาจจะมีอ่ะว่าเอ้ยฉันควรจะอายุเท่านั้นเท่านี้สำเร็จ ประสบความสำเร็จอะไรยังไงทางโลกหรือทางธรรมแบบไหนนะจริงๆอ่ะมัน ไป กำหนดแบบนั้น คือผูกไว้กับ เท่ากับสะกดจิตตัวเองหรือโปรแกรมตัวเองอ่ะว่า ถ้ายังอายุไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยจะไม่ได้นะ ปฐมฌานคุณอาจจะ เนี่ยถ้าทำตามขั้นตามตอนถูกต้องแล้วมันเกิดปิติเกิดสุขเกิดจิตตั้งมั่นขึ้นมาอาทิตย์เดียวคุณอาจจะได้ก็ได้แต่ถ้าคุณไปล็อกไว้เดี๋ยวอีก4ปีถึงจะได้3ปีถึงจะได้นะ แบบนี้ พอ ใกล้จะได้ขึ้นมาในภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยคุณก็จะเหมือนมีโปรแกรม มา บอกตัวเองมาขวางตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลา นะ อย่างนั้นไม่ถูกนะครับเอาเป็นว่าเรามากำหนดอย่างนี้ดีกว่าว่า วันนี้เราทำเต็มที่ ถูกขั้นถูกตอน รู้ได้ชัดแค่ไหนเอาแค่นั้น นะแล้วก็มาเปรียบเทียบ ในวันต่อไปว่ามันดีขึ้นหรือแย่ลง นะแล้วก็หาเหตุหาผลให้เจอว่าทำไมมันถึงแย่ลงเราประพฤติตัวอย่างไรในระหว่างวันมันถึงแย่ลงเราพูดยังไงคิดยังไงมันถึงแย่ลงเนี่ยอย่างนี้มัน ได้สิ่งที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่เนี่ยชัดเจนกว่านะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยไปกำหนดอายุเนี่ยอิทธิบาทสี่ไม่รู้จะมายังไง อิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะนี่คือความพอใจ ทำสมาธิแล้วเกิดปิติเกิดสุขเนี่ยพอใจแน่นอนติดใจแน่นอนอยากทำบ่อยๆแน่นอน มีวิริยะคือ ไอ้ตรงที่ทำบ่อยๆเนี่ยทำไม่เลิกเนี่ยนะแล้วขวนขวาย ตั้งอกตั้งใจตั้งเป้าในแต่ละวันว่าจะทำจะทำจะทำ ทำให้มันก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยวิริยะ มีจิตตะมีความฝักใฝ่ไม่คิดถึงเรื่องอื่นเนี่ยอยากจะมาคิดถึงเรื่องนี้นะทำเรื่องอื่นเสร็จทำงานหาเงินเสร็จมาคิดถึงเรื่องที่เป็นแก่นสารของชีวิตอย่างแท้จริงนะมาทำสมาธิมาเจริญสติ มีวิมังสาคือมีการสำรวจตรวจสอบว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยที่ก้าวหน้าขึ้นมันก้าวหน้าเพราะเหตุผลอะไรถอยหลังเพราะเหตุผลอะไร เนี่ยตรงนี้ อย่างนี้ ด้วยอิทธิบาทสี่อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านสำเร็จปฐมฌาน ตั้งแต่อายุ7 ขวบ นะ เพราะมันมีฉันทะ มันมีความเพียร แล้วมันรู้เลยว่าเอ้แบบนี้จิตคลอกแคลกแบบนี้จิตทรงตัวอยู่ได้ ท่านฉลาด ทางจิตเนี่ย นะตั้งแต่7 ขวบ7 ขวบท่านได้ปฐมฌานเนี่ย แล้วไม่มีการมาล็อกเลขไว้ล่วงหน้านะว่าเดี๋ยว7 ขวบท่านถึงจะได้สมาธิแต่ว่า7 ขวบนั้นนะวันนั้นท่านรอพระบิดาอยู่นะครับ พระเจ้าสุทโธทนะไปทำธุระอะไรนะท่านก็มานั่งใต้ต้นไม้เห็นมันวิเวกดีมันร่มรื่นดีนั่งสมาธิแล้วก็สังเกตลมหายใจของตัวเองไปและจิตของพระมหาสัตว์ที่มี ภูมิปัญญาบารมีขั้นสูงเนี่ยนะท่านทำความพอใจในการรู้ลมหายใจของท่านเองท่านสังเกตท่านมีวิริยะมีจิตตะมีวิมังสาของท่านเองจนกระทั่ง จิตรวมถึงฌานได้ ด้วยพระองค์เองนะอันนี้ก็ เป็นแบบอย่าง ว่า ทำ ถูกที่ตรงไหนทำถูกที่เวลาใดนั่นแหละเป็นฤกษ์ดีที่สุดที่จะประสบความสำเร็จทางสมาธิและทางปัญญานะครับ